สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้หนูจะมาแนะนำเมนูรายงานออกใบเสร็จค่ะ เราไม่ต้องเสียเวลาพูดเยอะค่ะ เราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะ มาที่โปรแกรมของเรานะคะ จากนั้นเลือกที่เมนูรายงานใบเสร็จค่ะ เข้ามาแล้วหน้าต่างของเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมีทั้งส่งออก Excel สำรองข้อมูลใน Excel ก็ได้ค่ะ แล้วก็จะมีพิมพ์รายงานค่ะ แล้วก็จะมีพิมพ์รายงานการเงินด้วยนะคะค่ะ เราอยากดูรายการของวันไหนเราก็สามารถดูได้ตามช่วงวันที่ได้เลยนะคะนี่ค่ะ ประเภทรถ ถ้าเราอยากดูรายการประเภทรถไหน เราก็สามารถคลิกเลือกที่ประเภทรถได้เลยค่ะ เช่นเราอยากดูรายการประเภทรถรย12นะคะ เราก็คลิกเลือกที่รถรย12ได้เลยค่ะ รายการที่เราคลิกเลือกเมื่อกี้ก็จะแสดงผลขึ้นมาให้เราอย่างนี้นะคะค่ะ การชำระเงินนะคะก็จะมีทั้งเงินสด เงินโอน แล้วก็ค้างจ่ายค่ะ รายการที่มีเล่มและไม่มีเล่มก็สามารถดูได้นะคะนี่ค่ะ อันนี้มีเล่มนะคะ นี่คือรายการที่ไม่มีเล่มค่ะ และสุดท้ายนะคะ ถ้าเราต้องการดูรายการรถคันไหนนะคะ เราก็สามารถค้นหาป้ายทะเบียนได้เลยค่ะ แล้วก็คลิกที่ค้นหาจากเลขทะเบียนค่ะ แล้วก็ใส่เลขทะเบียนที่เราจะค้นหานะคะ นี่ค่ะ ก็จะแสดงขึ้นมาให้เรานี้ค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ หวังว่าเนื้อหาที่หนูแนะนำไปจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ สำหรับวันนี้หนูขอตัวลาไปก่อนค่ะ